เป็นไงบ้านบรรยากาศทางนู้น
ล้มตัวพี่ ล้มสองพี่
เดี๋ยวใจเย็น ฮัลโหล
อะไรอะไรล้มอะไรล้ม
มันล้มสองตัว
มันอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะ
มีใครได้ยินผมบ้างไหม
อยู่บ้านแดง อ้าวไอตัวนี้มันจะไปไหนวะ เน่เน่เน่
โอ้โหฆ่าใคร
อยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
อีกตัวหนึ่งมันพี่ไปไหนนะเมื่อกี้เนี่ยมันล้มอยู่ตรงไหนวะ อย่าบอกนะมีคนมายากอาร์ตคิวผม
มี
ไอ้นี่มันจะวิ่งไปไหน
คือได้ละ
ใครยิงมาด่า
ที่ที่ที่ตั้มเออพี่ม่อน
หลับไป
แตก ตรงบ้านแดงมีบ้านแดง แต่ยังบ้านแดง
แตกแล้วพี่
แตกแล้ว อ้าวไอ้นี่มันรวยจังวะมันเอาสโคปสี่มาจากไหนวะ
เก็บสมบัติเปล่า
มีสเปซด้วยของมัน
มีใครเล่นหรอสเปซ
สเปซที่
ฮัลโหล
ครับพี่
ครับพี่ว่าไงครับผมมาทำไม
มาเก็บของ
ที่ตั้มได้ เอ็ม พี สูตรหรือยังครับ
ได้แล้วได้แล้วครับ
ผมเอานะ
เอากระสุนเปล่า เอ็ม จี เปล่ามีอยู่ไหม ของ
เอ้ยผมพอมีอยู่พี่
มาตามมา
พอมีอยู่พอมีอยู่พี่
ของนึง เอามันไปไหนหมดอ่ะไหนว่าตีกว่า หมดปะ
มันลงมาที่ผมเห็นในเรดาร์เมื่อกี้ห้าคนนะ
ผมจัด
เออเก็บไปได้เท่าไหร่แล้ว
ผมผมจัดไปสอง
ผมเก็บไปคนหนึ่งอ่ะ
ผมหนึ่ง
ผมไปสองเฮ้ย
ผมก็คนหนึ่ง
ผมว่ายน้ำเพิ่งมา
ก็เป็นสี่ตีหนึ่งพอดี
มันก็ต้องเหลือตัวหนึ่งแต่อีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหน
ฮัลโหลมอนได้ยินผมปะ
ได้ยินพี่เอ้าไปทิ้งเอาอะไรทิ้งว่าบอก
โอเคโอเค นึกว่า ไม่เคลียร์
เอายาทิ้งซะงั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่นันพี่นันระวังพี่นันระวัง มันอยู่บ้านนี้มันอยู่บ้านนี้ ไหนวะไหนวะไปไหนละไปไหนละ
บ้านไหนตั้ม
บ้านไหนเฮ้
นี่นี่ตอนแรกมันอยู่บ้านนี้ตอนแรกมันอยู่บ้านนี้
นี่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 ตรงนี้
นี่นี่นี่ผมได้ยินเสียงชักปืนอยู่
พี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังพี่
สวยสวย
โอเคโอเค นี่แหละไอตัวที่ห้า
หมวกสองผมแทบพัง
ว่าเอ๊ะใครมันยืนอยู่
อ้าวโอ้มันห้าเลงผมไงพี่ ของเกลี้ยงเลยฮะ
เป็นลูกซองมาไหมแปดสิบนัด
มันมัน มันล้มเลยหรือว่ามันคานนั่นอ่ะ
มันล้มเลย
โอเค
ล้มเลยหรือคานหรือตายเลยล้มหรือล้มหรือคานพี่เอาดีๆดิ
ล้มเลยล้มเลยไม่ต้องซ้ำ ไม่คานไม่คาน
แตกเลยเหรอ
แตกเลย
เฮ้ย มันมันพิเศษตัวหนึ่งทำไมมันตายเลยวะ
แสดงว่าไอ้สองตีเนี่ยมันต้องบินกันหมดแล้วเพราะว่าไอ้ตัวสุดท้ายที่ผมยิงได้คานี่มันก็ล่วงเลยเหมือนกัน
ใช่ไงตายเลยเพราะตัวที่พี่ล้มไว้ยิงล้มไว้มันก็แตกเลย
ใช่ แสดงว่ามันต้องหมดแล้วสองตี้อ่ะไปแล้วสองตี้
แสดงว่ามันก็ฆ่าไปด้วยเหมือนกันสองตัว
ตัวนี้น่าจะมาเอาไอ้กล่องเสบียงอะ เกาะสามกระเป๋าสามอะ
เกือบไม่ขึ้นมาว่ะเกาะสามเป๋าสามเลย เออมึงจะดูทำไมเนี่ยมึงรีบไปเล่นดิ
สโคปซี
มึงจะมาดูกูทำไมเนี่ย
อืม ไม่มันก็ดูผมเมื่อกี้พี่ สงสัยมันอะไรต่างๆไหม
ดูย้ายกลับไปกลับมานี่หรอมั้ง
เฮ้ยเสียงรถมา
มีคนรู้จักเปล่า
เสียงรถมานั่นไงรถไก่มาแล้ว
นู่นไงพี่นู่นไงนู่นไง นู่นไงเอ้ยรถรถทันนะท่านบอกพี่
โอ้ปูร้อยกว่าเมตรเลย
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดนี่อยู่ไหนเนี่ยไอ้จิ๊ดจิ๊ดเนี่ย
ผมผมยิงเก็บเสียงโอ้โหมันจะระเบิดอยู่แล้วทางนู้น
อ๋ออ๋อเป็นกีพี่นันใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อผมนึกว่ามัน
ไหนอะพี่นันมันอยู่ไหนพี่นัน
เฮ้ยทำไม
ผมได้ยินเสียงรถทางเนี้ยแหละ
เอ๊ะ มันขี่หนีขึ้นไปแล้วเหรอ มันจะระเบิดอยู่แล้วรถมันอะ
วงมาแล้วพี่
ยังไงยังไงยังไง
นี่ไงพี่มันอยู่นี่ มันจะมาอัพเกาะเปล่าพี่แบบว่า มึงทำเนียนมึงทำเนียนมึงทำเนียน มึงทำเนียน
<laughs> โอ้ย โอ้ระเบิด
มึงทำเนียน อ้าวพี่
เฮ้ยไอตัวนี้อะเด็
พี่ผมไม่รู้มันขึ้น ซี จี จี พี่
ตัวนี้แหละนักบุญเนี่ยเมื่อกี้ เอ็น วี อ่ะ
เหรอมันแต่มันก็ไม่น่าจะเล่นมันก็ไม่น่าจะเล่นแบบนี้นะ
มันขึ้น ซีจี จี ด้วยนะพี่เนี่ย อะไรอะมันทำอะไร
ตายง่ายขนาดนี้นะ
เออ
มันทำอะไรพี่
มันตายง่ายไปไง
โอ้โห ไม่พี่มันมันนั่งอยู่ในรถนะพี่เมื่อกี้นี่นะ
เหรอ
ใช่
รถมันติดรถมันติดมันรีบ
ผม
รถ
ไปธุระ
รถรถนี่รถ
<laughs>
<laughs>
พี่เขารณรงค์กันไอประหยัดพลังงานอยู่พี่
หมอกมานะจ๊ะ
ไม่ผม ผมผมได้ยินเสียงรถแล้วมันมันจอดนะพี่ผมเห็น
เห็นอยู่มันติดเครื่องอยู่กับที่ อยู่
ค้างหรือเปล่าหรือเมียเรียกกิน
ไม่แต่
เหมือน
ข้าว
แต่มัน
มันหลุด มันหลุดหรือมันค้างไงไม่รู้
น่าจะค้าง
อ่ะมันก็มันก็คานนะเมื่อกี้เนี่ยมันคานนะ
ไอจะเป็นบางยามใดบ่มันก็เปิดเพลงคอที่ออคอยไก่
ไม่แน่มันอาจอาจมันอาจจะเล่นมุกการนั่งรถก็ได้
มันจะ มันจะล่อ
มันอาจจะ
มุก
มัน
มันอาจจะเล่นมุกจริงๆก็ได้พอเราเผลอมันเอาอ่ะ
ตั้งรถ
ขาตั้งพี่เอาไหม
เพราะเมื่อกี้ผมโดนใส่เข้าไป
ไหนอ่ะ
เอาเอาเอาขาตั้งสโคป
เยอะเหมือนกัน
อ๋อให้ให้ให้พี่
ซี
ได้แล้ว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 เอาเลยเอาเลยได้แล้ว
นี่นี่ก่อน
ขาตั้งกับสโคปซี
ตรงนี้ก็มี
พี่นันได้ขาตั้งยังพี่
scope สี่อยากได้อยู่
ขาตั้ง เอาเอาเอาขาตั้ง
ไหน scope สี่
นี่นี่นี่พี่
ตั้มได้ยัง
ทิ้งแล้ว
ผม ไม่ไม่ผมเล่น เอ็ม โฟร์ จับสองก็พอแล้ว
เอาจับสองมาให้ผมก็ได้ เอาไปแล้ว
นี่นี่พี่นันเอาไปเลย
คุณครับ ใส่ฟาร์มัสพอดี
จะเกี่ยงกันจับสองอยู่ตรงนู้นก็มีอันนึง
เออ
บ้านหลังนู้น
แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นมาขอจงขอจับนี้ไม่ได้นะพี่นะ
ไม่พี่ผมไม่ขอจับตั้มหรอกผมขอจับ
อืม เดี๋ยวผมไปขอขอสาวๆเดี๋ยวผมไปขอกับสาวๆดีกว่าขอจับ
ขอจับคนอื่น
เดี๋ยวผมไปขอกับ
เรื่อง เรื่องนี้นี่ไม่ยอมกันเลยนะเนี่ยฮะมอน
ขอกับน้องก้อยน้องยุ้ยดีกว่าพี่
บึ้มบึ้มกันทั้งนั้นเลยใช่ไหม
เออบึ้มบึ้มเหมือนนั้นเลยโอ้โห
เฮ้ย
ขมิ้นก็เพิ่งจะเจอวันนี้เต็มเต็มเลยโอ้โหเบอร์ฮึมเบอร์ฮึมเลย
เฮ้ยอันนี้อย่าได้ที่หนึ่งนะพอผมลงนี่ผมตัดเสียงมอนไม่ทันนะ
ขมิ้นมาไหนไม่รู้โอ้โหเบอร์ฮึมเลยเขา
เขาได้แม่มาเยอะพี่
พี่โคกนะโคกโคกโคก
โอ้โห นี่ไง เอ็น ซี จี จี นี่ เอ็น บี ยังอยู่เลยเนี่ยเพิ่งฆ่าเมื่อกี้เนี่ย
เอายังอยู่เหรอ
เอา
นี่ไง
เออ
นึกว่าคนเดียวกัน
ไม่ได้
มีชื่อฆ่าอยู่เมื่อกี้เนี่ย
แต่ไอ้แสดงว่าไอ้
แล้วก็ซี
ซีจี
จีจี
จี ซี จี จี นี่เยอะนะเนี่ย
เยอะเลยเนี่ย
สงสัย
มาแคนเดียวกันเปล่าไม่รู้แต่มีเมื่อกี้ขึ้นก่อน ซี จี จี เมื่อกี้ก่อน เอ็น บี ก่อน เอ็น บี ซี จี จี ฆ่าก่อน
เฮ้ยข้างล่างมีตัวข้างล่างริมน้ำม่อนสามตัว
ข้างล่างไหน
เอาเลยพี่จัดเลย
นี่ไง
เฮ้ยข้างหลังนี่ ข้างข้างเยอะเกือบแตก
โอเค
แตกแตกหมดแตกหมดแตกหมด
ตายแล้วจี จี จี
ตายแล้วเหรอพี่ นี่ เอ็น บี ยังอยู่เลยเนี่ย
เอ็นบี ยังอยู่เลย
เออมันสังหารขึ้นคู่กันว่ะ
เอ็นบียังสังหารเอ้ยสังหารอยู่
มันใช้ชื่อคู่กันเลยเหรอ มันจะอยู่แคนไหนกันแน่เก็บเสียงเก็บเสียงกล้องนี้เก็บเสียง
คนใน
เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า
อะไร
ปอดสามแตก ยา ยัง
พอแล้วผมแค่เนี้ย เนี่ยเราไม่มีไอวอลเลยนี่หว่า
ไหนเก็บเสียง
ไอวอลผมมี
เออว่ะ
เดี๋ยวแบ่งไป
ไม่มีเลยว่ะ
ไอวอลมีห้าลูกมันนี่มันนี่มันนี่ตาม แบ่งกันในบ้านแบ่งกันในบ้านโอ้ยยังอยู่นอกวงอ่ะ
พี่มีคนวิ่งขึ้นไปนั่นนะพี่ใหญ่พี่ม่อนเออ
มอน
พี่ม่อน
เออ ทำจริง
มีเรียกดรอปอยู่ข้างหน้า
มอนมอนมอน เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเอา airdrop กันเอ้ยเอาไอ้นี่กัน
ไอ้วอก่อน
ไอวอลไอวอล
เดี๋ยว เดี๋ยวผมอยากไปดูไอ้ศพเมื่อกี้มากเลยมันมี scope สี่อยู่ปะผมเห็นอยู่แวบๆนะ
มีพี่
มีมีมีในศพแรกอ่ะศพที่ร่วงตัวแรกเลยอ่ะ
ตะขบตะขบสี่นู่นพี่
ผมมีแต่จับความร้อนอ่ะไม่ไหว
ยังเหลือยังเหลือตี้ไอ้คนนั้นพี่ ไอ้ดับมันตกแล้วพี่
นั่นมาอย่างวะ เอ็น บี สังหารอีกแล้วเนี่ย
scope สองไม่ดี
มีเรียก airdrop อยู่ซ้ายมือนะมอนระวังนะ
เหลือตี้หนึ่งพี่
รถมา
ใครมีไอวอลแล้วขอจักเม็ดได้ไหม
มาแล้วรถรถ
อะไรนะตามเอาอะไรนะ
ไอวอล
มา มาผมก็ได้
ไอวอลมานี่ไอวอลมาเอาที่ผมนี่
เอาเอา
ตามอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กำลังวิ่งไป
คู่ไงคู่ก็มี
นี่ผมก็มี ไม่เอาเหรอ
เราจะไปซีกไหนวะซีกขวาซีกซ้าย
นี่ผมอยู่ในบ้านตาม
นี่นี่มีรถมาข้างหลังผมเนี่ย
รถจิ๊บพี่เอามาเลยไหม มันจะไปเอาไอ้ดอกมันจะไปไอ้ดอกจะไปไอ้ดอกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามตามได้ยังนี่ตรงนี้ สองลูก
พอละพี่ขอบคุณครับ มีกันไว้หน่อยก็ดี
มันได้เก็บ มัน มันได้เก็บไอ้ดอกพี่
โอ้แล้ววงปีนขึ้นเขาด้วย
ผมใต้รถได้ไหม
เรียกไอ้ดอกฝั่งนู้นอีก
ว่าไปนู่นละ
ทุ่งหญ้า
มาพี่ขึ้นขึ้นขึ้นวงดีกว่า
คนละตี้กันวะ
คุณตี้อ่ะพี่
ใช่ใช่มันเรียกดอกอยู่นู้นอีกไหมนู่นน่ะ ทุ่งหญ้า ก่อนถึงทุ่งหญ้า เมื่อกี้มันเรียกอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปเรียกตรงนู้น
โอ้ต้องโดดดิ
พี่พี่ระวังบ้านนี้นะพี่นะ
รถมาจ้า
นี่นี่นี่รถรถอยู่นี่รถอยู่นี่ ผมได้ยินเสียงรถแวบๆ นี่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 รถอยู่ข้างล่างนี่
ใครวะ
นี่นี่นี่รถอยู่ตรง airdrop นี้ มันจอดแล้วมันจอดแล้ว
เอ๊ะมัน
เฮ้ยเฮ้ยย่าย่า
โอ้ยิงไม่ได้
ล้มล้มล้ม แต่ยังไม่แตก
มันเข้ามันเข้าบ้าน
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
พี่ แตกตัวหนึ่งพี่ที่ให้ยิงผมซ้ำเมื่อกี้เนี่ย
แตกแล้วนะ
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
อยู่ในบ้านอีกตัวหนึ่ง
พี่อยู่อยู่บ้านทั้งสองมีตัวหนึ่งพี่นี่
ลงไปสองร้อยแล้ว
บ้านไอ้ดอกสีแดงพี่
ชั้นสองชั้นสองหลังนั่นแหละ
เดี๋ยวมันต้อง
เดี๋ยวมันก็ตายวงพี่เดี๋ยวมันก็ตายวง
เดี๋ยวมันต้องวิ่งเข้ามาวง
มันก็ใต้วง
ตายอยู่แล้วแหละนะไม่ออกมาเลย
วงมาแล้ว
ตัวโค้งกัน
เหลือสองตัว อยู่ไซ
แตกตะกี้เห
อยู่ไซสองตัวนี้
ไปไป
เอาพี่มันมันอยู่ในบ้านไอ้ดอกสีแดงหันนะพี่ตัวหนึ่ง
อ้าว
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 เรียบร้อย
เอ็น บีหายหมดเลย
ตายหมด
<laughs> กะเจอเต็มที่เลยนะเนี่ย
เอ็น บี กู
ตายละ